และนี่คือผมที่อยู่กับ DJI Osmo Action 4 วันแรก ทำไรอ่ะ ถ่ายปลา และนี่คือผมกับ DJI Osmo Action 4 วันที่ 2 ทำไรอ่ะ ลองเอาเข้าเครื่องซักผ้า และนี่คือผม เฮ้ย พอได้แล้ว และนี่คือผมที่ทำอะไร make sense ขึ้นมากับกล้องตัวใหม่ DJI Osmo Action 4 ไม่ว่าจะเป็นถ่ายคาเฟ่ทำกับข้าว ทำ vlog ถ่ายเบื้องหลัง ทำ time lapse เข้านอกออกใน outdoor indoor เอาขึ้น FPV โอ้ย เอาหมดทุกอย่างอะ แต่ DJI Osmo Action 4 ก็อยู่กับผมได้ทุกที่ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 นะครับ DJI Action 2 ที่ออกมาเนี่ยพร้อมกับระบบ Magnetic ต่อมา 2022 ครับ DJI Action 3 ออกแบบดีไซน์ออกมาได้อึดถึกทนมาก ๆ และความอึดถึกทนของ Action 3 นั้นก็ส่งต่อมาให้ถึง DJI Osmo Action 4 ครับ เห็นหน้าตาคล้ายกันขนาดนี้นะครับ แต่จริง ๆ แล้วข้างในเนี่ยถูกอัปเกรดขึ้นมาใหม่ ด้วยไฟล์ 10 บิตและ Picture Profile D-Log M ครับ ด้วยขนาดเซ็นเซอร์ 1 ต่อ 1.3 นิ้วนะครับ พัฒนาทางด้านการถ่าย Low Light ถ่าย Slow Motion 4K ได้ถึง 120 เฟรม per sec ภายใต้มุมภาพแบบ Ultra Wide Field of View ที่ 155 องศาครับ สามารถ D-Wrap ได้เหมือนเดิมนะ และระบบกันสั่น Rocksteady Plus และยังมี Horizontal Balancing เหมือนเดิมนะสำหรับระบบการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนครับ สามารถใช้ Accessory เดิมนะครับที่เรามีอยู่ได้แบบ 100%ครับ และใครสายแนวตั้งก็ต้องใช้เคสของเขาเหมือนเดิมนะ และยังมีจอทัชสกรีนที่อยู่หน้าหลังเหมือนเดิมครับ นั่นแหละครับ มันทำให้ผมเนี่ยอดใจไม่ได้เลยที่จะเอาออกไปใช้ใน scenario ต่างๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ วันที่ 4 พาลูกเที่ยวคาเฟ่ เวลาคุณไปเที่ยวคาเฟ่ครับ มี Action Cam ติดตัวไปไม่รู้จะถ่ายยังไงนะครับ ผมมี Tips and Tricks ดีๆมาฝากด้วยครับ ง่ายๆ ถือกล้องตั้งตรงนะครับ แล้วก็เลื่อนกล้องเนี่ยไปข้างหน้าแบบช้าๆ หรือจะถอยหลังแบบช้าๆ แบบนี้ก็ได้ครับ ลองเคลื่อนกล้องไปทางซ้ายแบบกล้องตั้งตรงแบบนี้นะ ผ่าน foreground ก็ดีนะ หรือทางขวาแบบนี้ครับ ค่อยๆเลื่อนกล้องขึ้นผ่าน foreground ไปหา subject หรือว่าค่อยๆเลื่อนกล้องลง ตัดสลับกับ footage อื่นๆ ที่เรามีนะครับ ก็จะทำให้ลุคของงานเนี่ยเราดูโปรขึ้นเลยครับ มีช็อตวิ่งไล่ตามกันเหมือนหนังอินเดียก็ดีเหมือนกันนะ แบบเนี้ย Rocksteady Plus เนี่ยทำให้วันนี้ทั้งวันเนี่ยทำงานง่ายแบบใจหายเลยทีเดียวอะ่ะ และนี่คือสีหน้าของคนที่เห็นว่า DJI Osmo Action 4 เนี่ยตอบโจทย์การถ่ายวันสบายๆ ได้อย่างง่ายดายจนร้องเฮ่ แต่วินาทีต่อมาเฮ้ยแล้ววันไม่สบายละมันต้องยังไง วันที่ 5 ถ่ายงานเบื้องหลังของตัวเอง วันนี้มีนางแบบถ่ายชุดคอสเพลย์นะครับ มาเต้น dance cover เราก็อดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะตั้ง Time Lapse นะครับ โดยเอา DJI Osmo Action 4 ไปแปะไว้ตรงกำแพง ตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะ แบตไม่หมดด้วยนะ วันที่ 6 พาไปเดินช้อปปิ้งซะหน่อย คำถามแรกที่เห็นที่ใส่อยู่นี่คือกายภาพหรือเปล่า สายพยุงหลังหรือเปล่า จริง ๆ ไม่ใช่นะ มันคือ option เสริมพิเศษ chest rig นะครับ ซึ่งวันนี้มาซื้อของนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะได้มุมมองแบบ first person นะครับ เหมือนในเกมเลยอะมุมมองบุคคลที่ 1 ครับ เอาไว้ต่อยอดการเล่าเรื่องไอเดียได้หลากหลายมากๆ วันที่ 7 ทำเนื้อเสือร้องไห้
เราได้เนื้อเสือร้องไห้หรือว่า brisket มาครับ มาถึงก็เลาะ membrane ออกจากนั้นเราก็ทามัสตาร์ดลงไปครับ เพื่อชโลม seasoning ให้ทั่วครับ เกลือไป พริกไทยมาออกไปนอกบ้านครับ เตรียมถ่านให้เรียบร้อยใส่ไม้ hickory ก่อนที่จะเอาปืนซูวีมาเผาไฟครับ เราเอาเนื้อเสียบเทอร์โมมิเตอร์บลูทูธแล้วก็ smoke อยู่อย่างนี้ 6 ชั่วโมงครับ เปิดออกมาเช็ค barking จากนั้นห่อฟอยล์โบ๊ทครับ resting อีกทั้งคืนในกล่องโฟม เพื่อที่จะให้เนื้อลมควันของเราจุยซี่ที่สุดครับ ใครที่สนใจเรื่องการทำสเต็กทำเนื้อแล้วก็ติดตามเราได้ทาง
อะไรวะเนี่ย วันที่ 8 ไปถ่ายงานนอกสถานที่ เอาเนื้อ brisket เมื่อกี้ที่ทำไปเมื่อวานเนี่ยเอามาให้คุณแบงกินะครับ เป็นการ collab channel กัน แล้วก็ยังเอากล้องตัว DJI Osmo Action 4 ตัวเนี้ยไปถ่าย vlog ทำเป็นเบื้องหลังเยี่ยมชมห้องอวกาศของคุณแบงกิด้วยนะ วันที่ 9 เอาไปบิน fpv drone อันนี้ไม่ใช่ผมนะ อันนี้คือพี่เทน Tofu10 นะครับ แหมเรียกได้ว่าพี่เทนคนนี้เนี่ยเป็นมืออันดับต้นๆของการบิน FPV drone ในประเทศไทยเลยทีเดียว เดี๋ยวลอง test กันดูเลยครับว่าตัวกันสั่นนะ ระบบกันสั่นกับภาพที่ได้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง พอเหมือนรู้ว่าจะขึ้นโดรนเนี่ยลมแรงมาเลยนะ ดูดิ คราวนี้เราจะตั้งเป็น 4K นะ 16:9 120 frame rate แล้วเราจะตั้งเป็น Rocksteady Plus ดีไหมพี่
มาเต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะ กล้อง speed ครับ เอากันเดี๋ยว <laughs> กลัวเว้ย
เนี่ยตัว ลำโดรนมันจะค่อนข้างสั่นฮะเนี่ยเราก็มาลุ้นกันว่าภาพที่ออกมา Rocksteady เนี่ยจะช่วยได้มากแค่ไหน
ช่วยได้มากเลยทีเดียวครับ จากที่เราได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย ผมบอกทุกคนก่อนนะว่าเราไม่มีการทำ stabilize ในโพสต์เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ Rocksteady Plus ที่ออกจากตัวกล้อง DJI Osmo Action 4 แบบแท้ ๆ เลย เนียนมากอะ
แต่ผมว่ากล้องตัวนี้มีเซอร์ไพรส์นะ เมื่อกี้เห็นจอแวบๆแล้ว
คือ
มันถ้าเราปิด stabilization ทั้งหมดเนี่ย มันก็แถม gyro data มา
อ๋อไว้ให้เราทำต่อได้
ใช่ FPV ชอบเลย
เดี๋ยวเราไปดูของยากกว่านี้ดีกว่า คราวนี้เราอยู่ในที่ที่มันยากขึ้นกว่าเดิมว่ะพี่
ยากขึ้นหิวปูน หิวปูนบอกแล้ว
<laughs> หิวปูน เราจะลอง ถ่ายเป็นแบบ low light ดูบ้าง ว่ามันจะถ่ายออกมาแล้วได้ไฟล์ดีขนาดไหน แต่ที่แน่ๆ ฝีมือพี่เทนเนี่ย ดีแน่นอน พี่เขาถอดจิตไปอยู่ในโดรนเรียบร้อย
สังเกตตอนบินเข้าตึกที่เป็นช่วงของ low light นะครับ ตัวเนื้อไฟล์เนี่ยยังทำออกมาได้ดีมาก ๆ เลย และตอนที่ออกนอกตึกมาเป็น daylight แล้วเนี่ย ตัวกล้องทำการ shift expose ได้ smooth มาก ๆ ครับ
ลองเอาไปดูที่หน้าคอมดีกว่าว่าการถ่ายแบบกึ่งแบบ low light แบบเนี้ยไฟล์ภาพมันยังจะดีเหมือนเมื่อกี้ที่เราดูหรือเปล่า
เห็นไหมมันหาเลนให้แล้ว
เฮ้ย โอ้โห
อันนั้นคือค่า gyro
นี่คือค่า gyro
อ่ะเนี่ยกด play เล่นอ่ะกด play ช่วงที่อ่ะตรงไหนถ้า
สมมติว่ากด play ตรงนี้นะ
สิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือการเอา footage ที่ปิดกันสั่น แต่ว่า Record Gyro Data เอาไว้มาคำนวณใหม่ในโปรแกรมครับ สังเกตดูวิธีการทำงานนะ อย่างง่ายเลยอะ
อ๋อเอยเออว่ะ เฮ้ย มันเร็วมากเลยนะกดอันนี้
อ่ะ อ่ะเปิด
เช
เนียน
็ด
อ่ะ เนี่ยแหละ สิ่งมหัศจรรย์
ชันแบบนี้
ดูดินี่คือลมนะนี่เห็นว่าสิ่งที่โดนลมไป
เออเออเออ
เนี่ย วิ่งเหมือนรถกระบะเลยอ่ะแล้วไปดู
ไอ้เชี่ยพอเราเปิดตรงนี้ปั๊บหนึ่งสองปั๊บ
ไอ้เฮ้ย
โอ้โห
<laughs> ดีดีดี
เฮ้ย แต่นี่คือ low light พี่เห็นป่ะ
เออ
แล้วพอมันออกมาปุ๊บ
เออ
มัน shift มาแล้ว ถ้าเราสังเกตดูว่าตอนที่อยู่ข้างในเห็นว่ามืดโคตร อันนี้คือมืดจัดเลยนะ พอเข้าไปปุ๊บเป็นไง
อ่ะถ้า detail
เฮ้ย ไม่เร็วนะ
เอ๊ะแล้วเราตั้ง ISO max ไว้เท่าไหร่นะครับ
นี่ 3,200
อ่ะแปลว่าก็อาจจะไปสุด
ก็ไปติดตามพี่เทนได้ที่โทฟูเทนนะ ทิ้งไว้ตรงนี้ ไป
วันที่ 10 ไปเล่นที่สวนน้ำ หลังจากที่เราเห็นมืออาชีพใช้งาน DJI Osmo Action 4 มาแล้วเนี่ย คราวนี้ก็ขอส่งต่อนะครับ ตัวกล้องให้กับนางแบบ เพื่อเอาไปถ่ายเล่นกันเองดูบ้างครับ มาดูกันว่า footage ที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง Action Cam เนี่ย งานลงน้ำอ่ะมันก็ต้องมาเปล่า เรามาดูผลลัพธ์ของมันกันดีกว่าครับ กับการถ่าย 10 บิตด้วยโปรไฟล์ D-Log M อ๋อ ยังไม่พอนะสำหรับงานนี้เราทดสอบนะครับ การถ่ายแบบ Slow Motion 4K 120p ออกมาเป็นภาพรวมทั้งหมดใน Portrait Video ต่อไปนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ
I would never blame you if you left. No, I won't be the one to hold you back. 'Cause we can stop the time, it's just a fact. We're not getting younger, we're not getting younger. I would never blame you if you left. No, I won't be the one to hold you back. 'Cause we can stop the time, it's just a fact. We're not getting younger, we're not getting younger, we're not getting younger.
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือการใช้งานแบบหลากสไตล์หลายโอกาสครับ ถ้าได้ลองใช้แล้วคงยากเลยที่จะไม่พกมันไปด้วย เพราะมันคือกล้องคุณภาพตัวเล็กพกพาง่าย พร้อมใช้งาน เมื่อเจอสถานการณ์ที่เหมาะสมคงเสียดายแย่เลยครับ ที่ไม่ได้พกมันไปกับ DJI Osmo Action 4 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ